วัดรักกันสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการเตรียมชากัญชงนะคะ วัตถุดิบหลักของเรานะคะก็จะมีกัญชงนะคะ หนึ่งซองชงเล็กแบบนี้ค่ะ หนึ่งซองนะคะ น้ำร้อนค่ะ น้ำร้อนเราจะใช้สามแก้วชงเล็กแบบนี้นะคะ หรือ สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ น้ำที่ใช้นะคะ จะใช้เป็นน้ำที่ร้อนจัดนะคะ อันนี้เป็นกานะคะ อาจจะใช้เป็นกานะคะ หรือเป็นเหยือกแก้วใส่ก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการเตรียมนะคะ การชงชานะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเทน้ำร้อนนะคะ ใส่กานะคะ แบบนี้นะคะ เทไปทั้งหมดเลยนะคะ สามแก้วนะคะ แล้วก็ตามด้วยกัญชงนะคะ ซองเล็กแบบนี้ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใช้ช้อนนะคะ คนเล็กน้อยนะคะ น้ำที่เราจะใช้นะคะ ขอเป็นน้ำที่ร้อนจัดนะคะ หรือน้ำที่เดือด เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะแช่ไว้นะคะ ประมาณหนึ่งนาทีนะคะ หรือมากกว่าหนึ่งนาทีก็ได้ นะคะ เราก็แช่ไว้ประมาณหนึ่งนาทีแล้วนะคะ เราก็จะได้น้ำของชากัญชงนะคะ สีเหลืองแบบนี้นะคะ เราสามารถแช่ไว้ได้เลยนะคะ นานกว่าหนึ่งนาทีก็ได้ นะคะ ตอนนี้เราก็เตรียมน้ำชากัญชงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะ มาชงชากัญชงสูตร original กันค่ะ ชากัญชงสูตรต้นตำรับนะคะ ก็จะมีน้ำชากัญชงนะคะ ที่เราแช่ไว้แบบนี้นะคะ แก้วชงเล็กนะคะ เป็นแก้วชงสูตรใส่แก้วนะคะ น้ำเชื่อม ยี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเทนะคะ น้ำชากัญชงให้ถึง ขีดบนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเติมน้ำเชื่อมลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็คนนะคะ ให้น้ำเชื่อมละลายเข้ากันนะคะ หวานมากหวานน้อยลูกค้าสามารถเพิ่มหรือลดน้ำเชื่อมได้เลยนะคะ น้ำ สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นี้นะคะ สามารถชงได้ สาม แก้วค่ะ แล้วก็ตักน้ำแข็งใส่แก้วเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเทน้ำกัญชงนะคะ ลงในแก้วเลยค่ะ เติมน้ำแข็งเล็กน้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับชากัญชงสูตร ออริจินัลนะคะ สมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ ดื่มเพื่อผ่อนคลายบำรุงโลหิตนะคะ ดื่มแล้วนอนหลับสบายแน่นอนค่ะ วัดรักกันสูตรชากัญชงสตรอเบอรี่ วัตถุดิบและวิธีการทำนะคะ วัตถุดิบของเรานะคะ ก็จะมีน้ำชากัญชงนะคะ หกออนแบบนี้ค่ะ น้ำเชื่อม ยี่สิบมิลลิลิตร น้ำไซรัป สิบมิลลิลิตร ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะใส่น้ำเชื่อมลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำไซรัปผลไม้ค่ะ น้ำไซรัปผลไม้นะคะ เราจะใช้น้ำไซรัปผลไม้นะคะ รสชาติต่างๆได้เลยนะคะ นะคะ แล้วก็คนนะคะ ส่วนผสมให้เข้ากันแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาเทใส่แก้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเติมน้ำแข็งเล็กน้อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับชากัญชงสตรอเบอรี่นะคะ ดื่มนะคะ เพื่อผ่อนคลายนะคะ บำรุงโลหิตนะคะ ดื่มแล้วหลับสบายแน่นอนค่ะ